ทำไมเชลซีซื้อนักเตะยากจังในขณะที่ทีมอื่นเขาเสริมทัพกันแบบกระจุยกระจายแต่ตอนนี้เชลซีแม่งได้มาสองคนนั่นคือเอ็นกุนกูกับนิโคลัสแจ็กสันอยู่ดีๆเชลซีก็กลายเป็นทีมที่ไม่ได้ฮือฮาหวือหวาเลยเมื่อเทียบกับตลาดนักเตะสองรอบก่อนหน้านี้ที่เล่นใช้เงินไล่ซื้อคนนู้นคนนี้เป็นว่าเล่นส่วนคำถามที่ว่าทำไมเชลซีซื้อนักเตะยากจริงๆคำตอบของมันไม่ได้ซับซ้อนเลยครับเรื่องแรกคือผลงานที่จับต้องได้ด้วยตาเปล่าครับมันน่าผิดหวังซีซั่นที่ผ่านมาจบอันดับสิบสองแข่งสามสิบแปดชนะสิบเอ็ดแพ้ไปสิบหกมีสี่สิบสี่คะแนนแถมยังมีช่องว่างจากทีมอันดับสี่อยู่ถึงยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับแน่นอนล่ะครับว่าการไม่เล่นฟุตบอลยุโรปถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถดึงดูดนักเตะได้การชวดโควต้ายุโรปอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่หนักกว่านั้นคือเรื่องของทิศทางของทีมที่ค่อนข้างเลื่อนล่างไม่มีความแน่นอนมาตรฐานของทีมก็ตกลงไปเยอะจนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงของการเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในขณะที่พวกไบรตันวิลล่าเบรนท์ฟอร์ดหรือแม้กระทั่งฟูลแลมนะครับกลับถูกมองว่าเป็นทีมที่ดีกว่าพวกเขาเสียอีกส่วนการมาของทอดโบลี่ก็ยังคงทำให้เชลซีได้ชื่อว่าเป็นทีมเงินถุงเงินถังเหมือนเดิมไม่ต่างจากยุคของโรมันอับราโมวิชแต่ทว่าครับพี่แกใช้เงินไปกว่าหกร้อยล้านปอนด์ในการซื้อนักเตะใหม่ตลอดช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาและมันก็เกิดข้อสงสัยว่าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรโอเคแหละครับโปรเจกต์ของเสี่ยทอดมันคือการสร้างทีมในระยะยาวแต่ทว่าบางทีนักเตะที่ย้ายมาค่าตัวมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ดูอย่างโฟฟาน่าที่เอามาจากเลสเตอร์ครับคุณคิดว่าค่าตัวเจ็ดสิบล้านปอนด์มันเวอร์ไปหรือเปล่าหรือจะเป็นชูบูเมกาดาวรุ่งวัยสิบเก้าขวบจากวิลล่ามันต้องใช้เงินถึงยี่สิบล้านปอนด์ในการเอามาเลยหรือนักเตะบางคนอาจจะเป็นที่ต้องการของโค้ชแต่ในขณะเดียวกันครับนักเตะบางคนก็เกิดจากความต้องการของตัวเสี่ยทอดเองและบางดิวก็ใช้เงินจนเวอร์เกินจริงเพราะว่าเป็นความอยากได้และต้องการเป็นผู้ชนะโดยที่ไม่มีใครกล้าสู้ดูอย่างมูดริกสิครับไปอยู่ดีๆไปปาดหน้าอาร์เซนอลด้วยเงินหนึ่งร้อยล้านยูโรมาเฉยเลยโบลี่ปรับโครงสร้างและผ่าตัดส่วนต่างๆของเชลซีใหม่ทั้งหมดอะไรที่เคยอยู่ในยุคเสี่ยหมีแกพยายามโละและปรับเปลี่ยนมันทุกๆสิ่งโดยเฉพาะเรื่องของบุคลากรและทีมงานฝ่ายต่างๆมันอาจจะตัดสินไม่ได้นะครับว่าทีมงานชุดใหม่ที่ดึงเข้ามานั้นมันดีหรือเปล่าแต่ถ้าเทียบกับยุคโรมันอับราโมวิชมันยังไม่เห็นผลลัพธ์ตรงจุดไหนที่จะช่วยยกระดับให้เชลซีแข็งแกร่งขึ้นได้มันเลยเกิดเป็นภาพอนาคตที่ค่อนข้างเลือนลางแววแววมาว่าตอนนี้นักเตะของเชลซีหลายๆคนนะครับไม่เชื่อมั่นและไม่มั่นใจกับโปรเจกต์ในระยะยาวของทอดโบลี่และนี่ก็จะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำนักเตะหลายๆคนไม่อยากย้ายมาและฝากอนาคตของตัวเองเอาไว้กับที่นี่ส่วนเรื่องกฎการเงินเชลซีก็ใช้เงินเสริมทัพไปมากกว่าหกร้อยล้านปอนด์ในนักเตะมามากเกินกว่ายี่สิบคนซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทำให้พวกเขานะครับถูกเพ่งเล็งในเรื่องของการทำผิดกฎการเงินไม่ว่าจะทางพรีเมียร์ลีกและทางยูฟ่าดังนั้นปัญหาแรกที่ต้องจัดการคือการโละแข้งส่วนเกินออกไปเพื่อรักษาความ balance ในกฎการเงินนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ตอนนี้มันจะมีแต่นักเตะย้ายออกมากกว่าย้ายเข้าการปล่อยคูลีบาลีโควาซิตเอดูอาร์เมนดี้ไคฮาแวตเมสันเมาส์รูเบนลอฟตัสชีกไปทำให้เชลซีนะครับได้เงินกลับมาเกือบๆสองร้อยล้านปอนด์รวมไปถึงเอ็นโกโลกองเต้ที่ถึงแม้จะย้ายทีมไปแบบฟรีๆแต่มันก็ลดค่าใช้จ่ายเพราะว่ากองเต้เป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยอยู่กับเชลซี สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีนักเตะเชลซีหลายคนนะครับที่ส่งตรงไปยังซาอุถ้าไม่นับฮาคิมซีเยกก็ยังมีโรเมลูลูกากูและโอบาเมยองที่กำลังมีข่าวซึ่งจุดๆนี้แหละครับทำให้พวกเขาถูกตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าใช้ connection กับซาอุเพื่อหลีกเลี่ยงกฎการเงินหรือเปล่าเพราะว่า พี ไอ เอฟ เป็นกลุ่มทุนที่สนับสนุนลีกซาอุและก็เป็น partner อันดับสี่กับทีมสี่ทีมดังนั่นคืออัลฮิลาลอัลอิติฮัดอัลนาเซอร์และอัลอาลีและก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ร่วมลงทุนกับ เค เค Capital ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าของร่วมเชลซีและตัวของโบลี่เองก็มีประวัติเรื่องการทำงานร่วมกับซาอุมาเหมือนกันดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแหละครับที่ใครๆจะตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้และต่อให้เชลซีจะได้เงินกลับมาไม่น้อยในการโละนักเตะส่วนเกินออกไปแต่ดูเหมือนว่าท็อดโบลี่จะมาใช้แผนการซื้อนักเตะเหมือนที่ผ่านๆมาไม่ได้แล้วครับผมโฟฟาน่าเซ็นสัญญามาเจ็ดปีบาเดียซิลกับกุสโตเซ็นเจ็ดปีครึ่งส่วนเอนโซเฟอร์นันเดสกับมิโคไลมูดริกเซ็นอีกแปดปีครึ่งถ้าดูอย่างเคสของมูดริกก็เท่ากับว่าเชลซีนะครับผมสามารถจ่ายค่าตัวร้อยล้านยูโรตกอยู่แค่ปีละสิบล้านกว่าๆเท่านั้นเองซึ่งยูฟ่ามองว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่ดูจะเอาเปรียบทีมอื่นๆเหมือนกันก็เลยได้ออกกฎหมายมาซึ่งมีผลใช้แล้วในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งว่ากันว่าการเซ็นสัญญาฉบับแรกกับนักเตะนั้นเต็มที่ได้ต้องไม่เกินห้าปีแม้ว่าจะไม่มีผลย้อนหลังกับดีลที่เกิดขึ้นไปแล้วแต่จากเชลซีตอนนี้แหละครับผมไม่สามารถใช้เงินได้ตามอำเภอใจเหมือนกับที่ผ่านมาสรุปง่ายๆเรื่องผลงานเมื่อปีก่อนก็น่าผิดหวังโปรเจกต์ของสโมสรและการบริหารยังคงสร้างความน่าเชื่อถือกับคนในทีมไม่ได้แล้วคนนอกใครเขาอยากจะย้ายมาก่อนจะเอาใครเข้ามาเพิ่มก็ต้องโละพวกของเก่าๆส่วนเกินออกไปก่อนและด้วยความที่ต้องเอาออกในปริมาณที่ไม่ใช่น้อยๆบางทีมันก็ส่งผลกับเรื่องของเวลาในการตามหาผู้เล่นคนใหม่ๆเชลซีมีข่าวพัวพันกับนักเตะหลายคนก็จริงแต่มันไม่เคยมีเคสไหนที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นตัวเต็งและตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีใครเป็นแข้งใหม่คนต่อไปและในเรื่องของการรักษาความสมดุลทางบัญชีทางการเงินมาทำให้เขาไม่สามารถใช้เงินได้เหมือนหนึ่งปีที่ผ่านมาและนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเชลซีซื้อนักเตะยากจังชิบหาย